ไปกินเมนูเด็ดของสิงคโปร์นะคะ ก็คือ โจ๊กกบ โจ๊กกบนั่นเองค่ะ รอรถบัสอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสายเจ็ด ขึ้นมานั่งข้างบนนะคะ นั่งรถบัสไปที่เกลังค่ะ เราจะไปกินโจ๊กกบแล้วก็ได้น้องคนนี้มานะคะ มากินด้วยกัน เขาบอกว่าอร่อย และร้านที่เรากำลังจะไปเป็นร้านที่คุณดิวอริสราก็กินร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปชิมว่าอร่อยจริงๆไหม โจ๊กกบเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของสิงคโปร์นะ ถ้ามาห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็จะบอกว่าเวลาขึ้นบัสที่สิงคโปร์อ่ะ เราสามารถใช้บัตรที่ใช้กับ เอ็ม อาร์ ที ได้เลยนะคะ ใช้บัตรเดียวกัน ตอนที่ขึ้นให้ขึ้นประตูหน้าใกล้ๆคนขับ ตอนขึ้นให้แตะบัตร ตอนลงก็ลงประตูหลังแล้วก็แตะบัตร ขึ้นแตะลงแตะทุกครั้งห้ามลืมนะคะ อะไรอีกอะอ๋อ แล้วก็ <laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่าเวลานั่งบัสอะถ้าเป็นบัสที่มีสองชั้นอะขึ้นมานั่งชั้นบนค่ะ นั่งดูเมืองเขาไปเพลินๆเนาะ ระหว่างที่นั่งรถไป บูกิสละลงจากรถบัสมาแล้วนะคะ ก็ต้องเดินต่อไปอีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เป็นวันเที่ยวสบายๆกับคนท้องถิ่น แล้วก็
คนท้องถิ่น
มากินเมนูเด็ดของ สิงคโปร์นะคะ
I'm I'm not Singaporean.
<laughs> เรามากินกบกันนะคะ ดูดิ ขาแบบว่าเหมือนน่องไก่เล็กๆอ่ะ คะน้าผัดน้ำมันหอย จานนี้เป็นปลากระเบน เอาไปบาร์บีคิวนะคะ เนื้อปลากระเบนแหม่มจะไปกินปูนะคะ จะไปกิน Chillicrab เป็นร้านดังของสิงคโปร์นะคะ ถ้าเกิดคนสิงคโปร์ คน local เขาก็จะกินร้านนี้กันค่ะ มันไม่ง่ายเลยอะเส้นทางนี้นั่งรถไฟฟ้ามาลงควีนทาวน์แล้วก็นั่งรถบัสมา เสร็จแล้วก็ต้องเดินไปแล้วทีนี้ก็เลยเปิด Google Map แล้วแม่งเจ๋งอะมีแบบเนี้ย มองเห็นปะ นี่ไง
ลูกศรสีน้ำเงิน อันนี้คือชี้
เออ เนี่ยมันมีลูกศรชี้ให้เราตรงไป วันนี้เราต้องได้กินนะ แม่งโคตรมายากเลย อืม เป็นอ่ะ แบ่งแบ่ง แบ่งกันแบ่งกันฟิน
อืม
อ่าเอาแบ่งกันฟิน
ลงไหน
ตาม
ฟินาเล่
ร้อน แล้วก็กินนี้เข้าไปด้วย อืม
เออลองชิมแป้ง
อืม
จิ้มด้วยสักหน่อย
อร่อยเหาะไม่ได้เวอร์แล้วเนี่ย
อร่อยมาก
อันนี้มีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะ
เป็นอะไร เป็นไข่สามอย่าง
ใช่
มาเหรอ
อืม
อร่อยห่อกลับบ้านเหรอ
ใส่ถุงกลับบ้าน
And the butter cereal prawn.
อ๋อ
Totally
Total will be hundred thirty-six and
โอ เค thank you กินปูเสร็จแล้วมารีวิวกันดีกว่า
ninety cents.
เดินย่อย
เดินย่อย
ตอนนี้ก็เดินย่อยนะคะ
แผ่นละห้าสิบเมตร
ปูเป็นไงมั่ง
เนื้อคือแบบดีมาก
อร่อยเหาะไปเลย ไม่เคยกินปูที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน
โห มึงเวอร์ปะวะ
เฮ้ยจริงๆ
อะไรอ มากินติ่มซำนะคะ สแกนเมนูสั่งนะ ก็จะมีราคาอยู่ในนี้
สองเหรียญสามเหรียญ
จิ้มไปยัง จิ้มแล้ว อันนี้ อะไรนะ ไป เราสั่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาไว้ล้างแก้วนะ
ร้อน
ร้อน
ร้อน เหมือนอะไรวะ หน้าตาเหมือนกระเพาะปลาแต่รสชาติ
เปรี้ยวๆไหม
เปรี้ยวๆ เผ็ด ไม่ค่อยเผ็ด
เผ็ดนิดนึง
แต่เปรี้ยวๆอืม
Spicy and sour soup
ว้าวลาวาเยอะ
กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันไม่ร้อน สายคลีน
สายคลีน
คลีนทุกรอบ
คลีน
ใกล้ๆกันก็มีติ่มซำร้านนี้นะคะ แต่ว่าแหม่มยังไม่เคยลองกินนะ ร้านนี้ก็ดูน่ากิน ถ้าเกิดมาสิงคโปร์อีกจะมาลองกินร้านนี้ค่ะ ลงสายสีฟ้าสถานีจรัญเบซาทางออก B พอออกมาทางออก B ใช่ไหมคะ ก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลย ประมาณ สองร้อย เมตรเนาะ ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ไกลมาก
ก็ไม่ไกลมาก เดินตรงอย่างเดียวก็จะเห็นร้านเช่ไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินบักกุเตกันไปร้านไหน
หงฟ้า
ทำไมต้อง Songfa
เอาสิงคโปร์ก็ต้องร้านนี้ปะ
โอ้สิงคโปร์ก็ต้องร้านนี้ว่ะ
เออ
เขาไปเปิดที่ไทยแล้วนะ แต่ว่ามาสิงก็ยังอยากกินอยู่นะ แต่เราจะไปกินกันค่ะ นั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาลงคาคีทางออก E นะคะ ก็เห็นอยู่นะ ร้านอยู่ที่นู่น พอออกจากรถไฟฟ้ามาทางออก E
ขึ้นสะพานลอย
ก็ข้ามสะพานลอย
ไม่ต้องรีบนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ารีบแค่ไหนก็ไปไม่ได้ถ้ากูไม่ไป
<laughs> โคตรแคบเลย
อ๋อเขาชิมกันอย่างนี้อะค่ะอ๋อ
ซีอิ๊วหวาน
อ๋อซีอิ๊วหวาน
ซอสพริกผสมลงไป
นี่คือวิธีการนะ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะ
ไม่ไม่บางคนอาจจะไม่กินแบบนี้ก็ได้
ต้อง อาจจะไม่กินอย่างนี้เหรออ๋อเขาไม่ได้กินอย่างนี้กันใช่ไหม
แต่กูกินแบบนี้ เดี๋ยวรออาหาร
<laughs> หอมมาก
อืมมันร้อนมาก กินเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะน้องเพชรกินครั้งแรก
อร่อยมาก
อร่อยโคตร
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมาก
น้ำซุปอร่อยมาก
น้ำซุปอร่อยมากใช่ไหมไป
ๆพุงปริเลยอ่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ร้านต่อไปกันเลยค่ะ และร้านสุดท้ายที่ห้ามพลาดมาที่ร้าน Hawkerchan เป็นร้านที่โด่งดังจากไก่ซีอิ๊วระดับมิชลินสตาร์ราคาประหยัด ที่นี่ไม่ได้มีแค่ไก่ค่ะ มีทั้งหมูแดงหมูกรอบ จะทานคู่กับข้าวหรือบะหมี่ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็น ห้า ร้านดังร้านอร่อยไปสิงคโปร์ห้ามพลาด ใครชอบร้านไหนลองตามไปชิมดูค่ะ สำหรับชื่อร้านและ location แหม่มจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมวิดีโอค่ะ